ถ้าจะตั้งตัวหนังสือดวงตา
ยุงตัวหนึ่ง
ตั้งตัวหนังสือดวงตาอาจจะล้าเอาได้
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ออกไปเดินเล่นที่สวนสักหน่อยดีไหมคะ ท่านไอเลดก็อยู่เพราะงั้นไปสักเดี๋ยว ไอเลดตอนอยู่ในสวนดู ไอเลดอยู่ในสวนจนถึงป่านนี้เลยหรือค่ะ ช่วงนี้ ก็เกือบทุกวันเลยล่ะค่ะ ดิฉันได้ยินมาว่า หลังจากเดินเล่นตอนกลางวันกับท่านเรนเดชเสร็จแล้ว ท่านไอเลดก็จะออกไปอีกรอบแล้ว และอยู่ที่นั่นยาวเลยค่ะ <coughs> ไอเลด ท่านพี่ เธอเขาชอบดอกไม้จริงๆ
รถใหญ่โรงเรียนฮอดนี่
นี่
ก็ฮอดนี่
สินะเนี่ย <coughs> ปล่อยให้ร่วงแบบนี้มันน่าเสียดายนี่คะ
ไปแต่เช้าๆพู้น
ยังไงดอกไม้ ก็ต้อง มันต้องบานออกมาใหม่อยู่แล้วละชอบดอกไม้สีชมพูหรือคะ เมื่อก่อน
มายืมตังค์หน่อย100มีไหม
หนูเคยฝันถึงมันค่ะ
เขาซื้อแม็ก
แมส
ฝันเพิ่งจะเห็นดอกไม้ในฝันสินะ
มันก็มีเงินร้อยเดียว
บ่
ค่ะตอนนั้น ซา
มีเงินร้อยเดียว
อะไรสดอยู่
<laughs> ไลฟ์สดหน้าหนูทำไม
ฮะอ่านต่ออ่านต่อ
พ่อไลฟ์สดหนูทำไม
ไลฟ์สดช่องหนูอ่านกับนิทานไง
ฉันไปที่บ้านพักตากอากาศของท่านคลิปมาแล้ว
อะไรจักบาท
และเซนก็สารภาพทุกอย่างออกมาในระหว่างนั้น
อันนี้ล่ะ 15
เฮ็ดเฮียนอยู่
ค่ะ เขาเริ่มขายเลือดของไอเลดมาตั้งแต่ปีหนึ่งก่อนและ1
เต็มเฮียนจริง
ปีก่อนแล้ว ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาก็เคยเจาะเลือดของตัวเองมาขายทีละเล็กละน้อยด้วยค่ะ เขานำไปขายโดยบอกว่าเป็นยาพิษ ที่ตนคิดค้นขึ้นมาเอง สถานที่ขายล่ะ เจ้าตัวเองก็ไม่แน่ใจแล้วว่าเลือดรั่วไหลออกไปที่ไหนบ้างค่ะดูจากปฏิกิริยาเขาแล้วเหมือนจะไม่ได้โกหกด้วย ข้อมูลของผู้ค้าที่เคยติดต่อซื้อขายกับเขา อยู่ด้านหลังของเอกสารที่ท่านกำลังอ่านอยู่ค่ะ มีคนตายเพราะพวกเรา ไปมากเท่าไหร่แล้วนะ เป็นความรับผิดชอบของผมเองครับ เป็นความรับผิดชอบของพวกเราทุกคนนั่นแหละ เราต้องทำให้แน่ใจว่าในอนาคตจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก ถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องตรวจสอบ
เป็นของเด็กหรือของผู้ใหญ่นี่
ให้แน่ชัดว่า ผลมันจะออกมายังไง และต่อจากนี้เราจะใช้กฎการสุ่มตรวจกระทันหันด้วยค่ะ
ของผู้ใหญ่แหละ
<coughs> ได้ยินว่าเฟเรชาตี้เป็นคนที่เริ่มระแคะระคายเรื่องนี้ก่อนใช่ไหมคะ เพราะคุณแท้ๆเลยพวกเราถึงได้ทราบเรื่อง จะว่าไปแล้ว พอจะบอกได้หรือเปล่าว่าเธอรู้เรื่องนั้นได้ยังไง ที่ฉันขอเข้าร่วมด้วยก็เพราะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่แจ้งให้ทุกท่านทราบ ซึ่งมันอาจจะต้องเล่ากันยาวเลยล่ะค่ะ รู้อะไรจู่ๆก็ ที่ท่านกำลังจะบอกว่าไอเลดย้อนเวลากลับมาอย่างนั้นหรือครับ ค่ะ ไอเลดบอกว่าเคยเห็นดอกซากุระ บานสะพรั่งที่นั่นค่ะ <coughs> เธอดูดอกไม้อยู่ก็แล้วก็พลอยหลับไป จากนั้นพอตื่นขึ้นมาเธอก็ย้อนกลับมายังช่วงเวลาก่อนที่ดอกไม้จะบาน เรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมด้วยค่ะ ถึงจะอย่างนั้นก็เถอะ แต่เรื่องแบบนั้นมัน เธอโตขึ้นมาที่นั่นก็เลยเก็บความทรงจำในอดีตไว้ฝันหรือเปล่าครับ ไม่สิ เด็กคนนั้นอาจจะสับสนเฉยๆก็ได้ เพราะเธอ ก็น่าจะเจ็บปวดไม่น้อย เลย ถึงเป็นเราก็คงไม่เชื่อเหมือนกัน ตอนนั้น มันเจ็บหนักและน่ากลัวยิ่งกว่าตอนที่อ้วกออกมาเป็นเลือดซะอีก
รถนักเรียน
หมัก แต่ตอนที่หนูเห็นดอกไม้นั้นหนูก็ไม่เป็นไรแล้วค่ะ เพราะแบบนั้นหนูถึงได้เห็นมันใกล้ๆ โล่งอกไปทีนะคะที่มันเป็นแค่ความฝัน นี่ให้ท่านพี่ค่ะ
92
จริงๆฉันก็ คะ
292
ยังได้ย้อนกลับมายังอดีตเหมือนกันอย่างนั้นหรือคะ
30
ฉันยังจำได้อยู่เลยค่ะว่าตอนในอดีตฉันเคยถูกฆ่ามาก่อน ตอนนี้ฉันก็มีอาการเดียวกันกับตอนที่ตายด้วยเลือดของลาพิเลียนเลยค่ะ
บ่เบิ่งทะเบียนจักเที่ย
นี่เธอพูดเรื่องอะไรน่ะ
เห็นดูดู๋
พอฉันฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองได้ย้อนเวลากลับมาประมาณ2 เดือน เป็นตอนที่ท่านเกรียนดยุคเพิ่งขึ้นมาที่เมืองหลวงได้ไม่นานเท่าไหร่นัก ดูเหมือนว่าไอเลดเองก็น่าจะย้อนกลับมาในช่วงเวลาเดียวกับฉันค่ะ ตอนนั้นเขาก็สับสนอยู่เหมือนกันว่ามันคือความฝันหรือเปล่า แต่เพราะหลายๆเรื่องที่เกิดตามมาหลังจากนั้นทำให้ฉันเชื่อว่ามันคงเรื่องจริงค่ะ ฉันไม่คิดว่าท่าน จะเริ่มทำการสอบสวนแค่เพียงแค่เพราะคำพูดของฉันหรอกนะคะ เรื่องมือสังหารในตอนนั้นมีหลักฐานอย่างอื่นอยู่อีกใช่ไหมคะ ถึงแม้สาเหตุตายของเขา จะมาจากพิษชนิดอื่น ที่ทำการชันสูตรศพ เพราะ เขาล้มพับไป และฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง หรือว่า มือสังหารคนนั้นอาจเป็นเหมือนฉันหรือเปล่าคะ ที่คำสาปไม่ได้ผลกับฉันก็เพราะก่อนหน้านี้ฉันเคยตายเพราะเลือดน้ำมาแล้วครั้งหนึ่ง เหมือนว่าคำสาปจะไม่ได้ผลกับผู้ที่ตายด้วยเลือดที่รั่วไหลออกไปและย้อนกลับมาเหมือนกันนะคะ ดูจากการที่ฉันและไอเลดยังมีความทรงจำในตอนนั้นหลงเหลือแล้วฉันคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่มือสังหารคนนั้นจะเป็นแบบเดียวกันค่ะ ฉันไม่สามารถบอกก็ได้เพราะมันเป็นเพียงแค่สันนิษฐานของฉันเท่านั้นนะคะ ถึงแม้จะยังไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
บ้านนีโน่นค่ะ
หรือการย้อนกลับและคำสาปมันเกี่ยวข้องอะไรกันก็จริงแต่จะมองว่ามันไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกันไม่ได้อีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ
วันหน้าทุ่มนีโน่น
พอเด่นได้ฟังเรื่องราวของเด็กคนนั้นแล้วฉันก็คิดว่า ให้ทุกท่านเป็นครอบครัวของเธอทราบน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นี่มันเรื่องอะไรกัน ถ้าอย่างนั้นทั้งแกและเชสก็ถูกเลือดของไอเล ค่ะ มันก็ตามทีไม่เลยค่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่น่าเชื่อซะทีเดียวหรอกนะคะ ดูอย่างคำสาปของพวกเราสิ มันฟังดูน่าเชื่อที่ไหน กล่าวคล้ายน้องต้องมาตายเพราะพวกเราฉันว่าคนไกลๆกลายเป็นคนใกล้ชิดหรือเปล่า เนื่องจากฉันยังมีความทรงจำในตอนนั้นอยู่ฉันต้องหนีจากที่นั่นมาเพื่อรักษาชีวิตตัวเองเอาไว้ จึงเสนอสัญญาแต่งงานเป็นระยะเวลา1 ปีให้แก่ท่านแกรนด์นายกค่ะ สัญญาแต่งงานหรือคะ ก็จะไปที่นี่หลังจาก แต่ที่หลังจากครบ1 ปีอย่างนั้นหรือคะ เพลง นั่นมันเรื่องอะไรกันนะ อันนะครับ ท่านเกรนได้ใช้สไปจากที่นี่งั้นหรือครับ <coughs> โอโมฝาดไปใช่ไหมครับจะไปเจอที่นี่เนี่ยนะ ครับ เพราะเกิดอะไรขึ้นครับผมได้ยินแก้วแตก ลูกอะไรของลูกน่ะ ท่านแกรนด์ดัชเชสบอกว่าอีกไม่นานท่านก็จะจับที่นี่แล้วยังไงล่ะ ชีวิตชีวาแบบนี้ทั้งทีนะครับ ทั้งเรื่องถ้วยแก้วแล้วรีบพาเขาไปเถอะ คือท่านพ่อก็รู้สึกเหมือนผมนี่ครับ ปล่อยผมขอ ปล่อยครับขอผมพูดแค่อีกแค่คำเดียวปึง ก่อนอื่น ฉันก็คิดเอาไว้แล้วล่ะว่าการจัดการในครั้ง แต่งงาน1 ปีเนี่ยนะคะ อินมา ห่อนิ้วกล้วยทำไมกัน นั่นต้องการเวลาในการจัดการความคิดของตัวเองเกี่ยวกับสิ่งที่ท่านแกรนด์ดัชเชสพูดนะครับ ดีเหมือนกัน ยัดคลือ ปึง
เซาท่วมแล้วบ่บัด
แด เนียลโมตัสลูกทำงานหน้าอะไรของลูก
ปูนขึ้นส่ำนี้เซาบ่บัด
ปีนี้มันบ่มีน้ำ
เนี่ย โชคดีแค่ไหนที่ท่านยอมปล่อยหลานไปเฉยๆนะปล่อยมือผมด้วยครับเดี๋ยวสิเจ้าเด็กนี่
ท่วมรอบหนึ่งแล้วเดะนี่
ปีนี้มันแล้ง
นี่นานๆก็ไม่ไหวหรอกขอเราเดียวก็ไม่เข็ดเหมือนกันนะครับ ที่พ่อยังเกษียณไม่ได้ทั้งที่อายุมากแล้ว
เกษียณ
แถมอีกเกษียณ
เกษียณไม่ได้ ไม่ใช่เกษียณ ยังเกษียณ เออ นั่นแหละเกษียณ
เกษียณไม่ได้ทั้งที่อายุมากแล้วแถมยังต้องอยู่ข้างท่อ ต่อไปก็เป็นเพราะลูกไม่ใช่หรือไง ท่านพ่อเองก็ยอมรับแล้วสินะครับ ความจริงงั้นเหรอ เป็นเวลา1 ปีมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะครับ ปล่อยให้เป็นแบบนี้จะดีเหรอครับ ตอนนี้ผมกลับไปสู่สภาพเดิมที่ไม่มีท่านไม่ได้แล้วนะครับ แต่กระเชสไม่ใช่ผีบ้านผีเรือนสักหน่อย ไม่ได้แต่งงานมาเพื่อทำงานอยู่ที่นี่ด้วย ยังไง มันไม่มีใครดูสักคนเลย
อืม ก็ไม่มองกล้องสักทีไงก็มองด้วยอ่านด้วยไง จะได้เห็นว่าเขาดูไหม
เขาก็ฟัง ถ้าก็ฟังไม่มองก็ฟังก็มองไม่เห็น
ก็ไม่เห็นเนี่ยก็ชำเลืองขึ้นมามองดูเรื่อยๆสวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาอ่านนิยาย เรื่องครอบครัวสามี เฉินทีจะคลั่งรัก ตอน
ในอ่านในอะไรนะ อ่านในเว็บตูน
อ่านในเว็บตูน EP ที่ 42 ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
มองกล้องด้วย
ผมรู้ว่ามันไม่ใช่ เรื่องที่จะเปลี่ยนแปลงได้ด้วยคำพูดแค่ไม่กี่คำ ถึงจะอย่างนั้นผมก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะพูดอยู่ดี เมื่อคืนท่านไปนอนที่ไหนมาหรือคะ ห้องทำงานนะคะ แล้วทานมื้อเช้าหรือยังคะ สั่งให้สาวใช้ทำงานทำแซนด์วิชง่ายๆ ไว้เป็นมื้อกลางวัน ถ้าท่านไม่ติดขัดอะไรก็มา จะไปบอกให้น้ำซุปมาด้วยค่ะ
งาเหียงาห่อข้าวอยู่บ่
อ้อ เมื่อกี้ฉันเห็นลักษณะ
ห่อยาแล้วบ่
เสนาบดี
เอา
มาที่นี่แปลว่าอีกเดี๋ยวท่านก็ต้องเข้าวังแล้วใช่ไหมคะ
เอาบัตรแล้วบ่
เปล่าหรอก ผมคุยกับพวกเขาเสร็จแล้วละ จ้อง ทำไมจ้องกันแบบนี้ล่ะ เมื่อ
มันขึ้นอะไรข้างล่างนี่
สั่งท่านจะดีมากเลยนะคะ ท่านจะรีบมาหาท่านด้วยตัวเองแบบนี้
เพื่อให้คลิปไม่ยาวนะคะ นะครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ดิฉันอยากแบ่งกับป๊าที่
แล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นะคะ